เสียบแบบนี้ต้นใหญ่นี่แกะเลยครับจะมีการ
เดี๋ยวมันต้องอย่างละอายเนาะคนเยอะเนาะ
กรีดแล้วกรีดกรีดทั้งสองข้างมองมันเป็นแผลมอง กระดาษ
ค่ะก็ขณะนี้นะคะ เวลานะคะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแล้ว
ได้หยอดเขียวใหญ่มาขาวนิยมมาโชคอนันต์มา
เพิ่มประสิทธิภาพ
เขามาเปลี่ยนหยอดได้
เกษตร
หรือว่าเขาเขาเขาฝากต้นไว้ก่อน วันหน้าเขาก็เอาหยอดมาขยายต่อเนาะ
ถ้าว่าหมูแก้วคือหมูคู่เขาเนี่ยเขากิ่งตั้งเป็น
เอาเสียบอันนี้เสียบครับนี่เสียบหยอด
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นต้นมาจนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ขึ้นอำเภอละหนึ่งจุด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน จึงมีเกษตรกรเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งที่เป็นเกษตรกรในเขตอำเภองาวและเกษตรกรของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งยังเป็นจุดบริการข้อมูลข่าวสารและบริการด้านการเกษตรต่างๆให้แก่เกษตรกร ใช้เป็นจุด
ให้มีกิจกรรมเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่แบบครบวงจรและต่อเนื่อง ทั้งในด้านพืชปศุสัตว์ประมงขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านทรงพลสวัสดิ์พันธ์กล่าวเปิดการให้บริการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่และตรวจเยี่ยมชมนิทรรศการและการให้บริการคลินิกเกษตร ในแต่ละด้านต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
การเกษตรเคลื่อนที่เนี่ยเกิดขึ้นจากนโยบายรัฐบาลนะครับตอนนี้ผมบอกว่าแล้วรัฐบาลเนี่ยปฏิรูปภาคเกษตร อันแรกเลยทีเดียวนะครับเขาเน้นเรื่องตลาดนำการผลิต อันที่สองเขาจะเน้นในเรื่องของปลูกน้อยคุณภาพดีและก็ขายได้มากขายได้ราคาแพง นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนก็มีความสุขกันมากๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะท่านนายอำเภอด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะมอบและถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นครับเอาเอาเลย
เจ้า นะคะขอขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ค่อยๆลงทางทางทางลงทางนี้นะเจ้า อ่าลงได้เลยเจ้า
ครั้งเดียวอยู่ครับเนาะไม่ต้องมาใช้เผาไหม้ได้ร่อง
ครั้งเดียวอยู่ครับเนาะไม่ต้องมาใช้เผาไหม้ได้ร่อง
ผลิตนี้เหมือนกัน
ข้าวโพดนะเจ้าเชิญนะเจ้า เพราะตอนเนี้ยนะเจ้าข้าวโพด อามานั่งก่อนเจ้า ใครที่ปลูกอ่านะเจ้าโดยรัฐบาลเนาะรัฐบาลมีการส่งเสริมอ่าใครที่ปลูกข้าวโพดอ่าข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ยก
แล้วเขาได้ส่งผลตรวจไปให้เราแล้วได้ทำได้
เพื่อเอาหมูสากรไปแจกข้าว
มีเหรียญนะคะ สามารถแวะเข้ามารับบริการนะคะ รับแบ่งแล้วก็ลงทะเบียนสำหรับเพื่อที่จะได้ ทราบถึงค่าวิเคราะห์ดินของเรา แล้วก็จะเป็นการจัดการการใช้ปุ๋ยในพื้นที่ได้อย่างแม่นยำถูกต้องนะคะ